The Moonlight
มูไล ไหลได้จิบะ
ไม่แคร์ไม่แคร์พุงพุงก็พุง
เฮ้ย นั่นแต่กู love มากเลยนะ กูชอบที่นันแบบ คือนันนันเหมือนแพรวอ่ะแพรวิกอ่า on the floor
ใช่ใช่ใช่มีแพล
เฮ้ยมีแต่คนชอบอ่ะ
on the floor
แล้วนันก็จะเป็นเหมือนกันเลยเนี่ย คือแบบคือนันไม่ยึดติดอ่ะ ดีมากอ่ะ
คือมันมันยึดติดไม่ได้หรอกมันยึดติดแล้วมันต้องไป
มันต้องแปลงกายได้เหมือนที่ครูบอกมันต้องแปลงเออต้องแปลงไปเลยเขาให้ทำอะไร
มันต้องตามอ่ะ
จริง ๆ มันเป็นความสุขของคุณผู้ชมนะ ที่ได้ที่ได้เห็นเราเป็นแบบนั้นแบบนี้
หลายแบบหลายแบบ
งั้นเราเราจะเป็นที่รักก็ต่อเมื่อเรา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 ให้เขาได้จริง
หลากหลาย
ๆ อ่ะเออมันโอ้ยครู love เลยแหละวันนั้นอ่ะ
ครับ
มา
แซงคิวแล้ว แซงคิวแล้ว มาช้า เดี๋ยวค่อยอัดก็ได้ไหม
เฮ้ย
เอาคีย์ไหนอ่ะ เอา เอาแล้วไง
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอ
สูง
สูงไป
สูงไปนิดลดไปนิดนึง
เอาซักเอาไงดี ด้วยเหตุใด
ขึ้นมา พอขึ้นปุ๊บ
ใดก็ตามเหรอ
นั่งไหน
หน้าหงายเลย นั้นถึงกับสะพานโค้งร้องเลยเมื่อกี้นี้
ด้วยเหตุใด
เออ คราวหน้าครูจับท้องก็ต้องให้มันโอเคขึ้นนะ
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอสักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
อืม
ได้แค่มองหน้าเธอ
นะ
ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน
จริงๆถ้าเกิดเอ็กซ์ต้าไม่ได้เล่นกันเอง
อยู่ใกล้กัน
แต่เล่นเป็นประมาณว่าใกล้กันมาก
ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจ
แต่หากันไม่เจออะไรอย่างนี้ก็ได้เออ
หากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า
หรือจะแบบให้เขาเอาเนี่ยไอ้ partition มากั้นแล้วก็ร้องกันคนละฝั่ง
ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป
จับกันถูกทุกจุด
และจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดี
แต่ว่าสัมผัสกันไม่ได้ เออ
ยว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนนั้นที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เอยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
ครูคะตรงอยากให้รู้ว่ารักเธออ่ะมันจะมีอยากให้รู้อ่ะลองร้อง
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
มันมันมันเหมือนมันฮูส่วนนะคะถ้าเป็นไปได้แบบอยากได้มีอยากให้รู้ว่ารักอีกรอบได้ไหมคะอยากให้รู้ว่ารักเธอ
เพิ่มอ๋อเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แค่อยากให้รู้อีกรอบหนึ่งวนวนวน repeat จบสุดท้ายอีกอันหนึ่ง
อยากให้รู้ว่า
โอเคไหม
ไม่รู้เวลามันคือ
รักเธอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเช็คก่อนนะ
อยาก
ได้ได้ค่ะ
ครูขอเช็คถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาเออ
ถ้าได้ก็เดี๋ยว ค่ะโอเคครับ
เพราะน้องเขาจะได้จบคนละอัน
ได้ครับเพราะเพราะคอร์ดมันก็วนอยู่แล้วครับพี่
วนอันเดิมใช่เดี๋ยวครูขอไปเช็คเวลาแป๊บหนึ่ง
เป็นไงครับต่ำต่ำสูงไปไหมครับหรือว่าไง
พอดีแล้ว
คีย์ก่อน
แกว่าต่ำกัน
ต่ำไหมครับ
ขอบวกอีก
อ่ะบวกไปนิดนึง
โอเค
เรายังไม่บอกว่าบวกเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเอาให้มันรู้สึกดีกว่า พอบอกเป็นตัวเลขบอกเป็นคีย์แล้วชอบคิดกันเองไง สะกดจิตไปแล้ว
มันหายใจไม่ทัน เหนื่อยจัง
ด้วยเหตุใดก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอสักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
อ่าต่อเลย
ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้
เออสวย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 
น หัวใจ
เปลี่ยนโน้ตอย่างเงี้ยสวยดี
ที่แฝงฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
แล้วก็เตรียมจบ
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
เนี่ยที่น้องเขาอยากได้แบบนี้แต่ต้องไปดูเวลาก่อน เออแค่นี้เลย
ก็คืออันนี้จบ
เออใช่
ปกติอยู่แล้วครับอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าตัดมานั้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยได้เลย
อ๋อโอโอเคค่ะ ก็แค่เราน้องเพิ่มเอง
ก็ตัดหูใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับโอเค
คีย์โอเคยัง
โอเคค่ะชอบทีนี้
เอาให้มันอุ่นแล้วก็หวานหวานน่ะดีแล้ว ลองไปคิดเรื่องเรื่องโชว์
เออชอบที่ครู
อืม
เดี๋ยวจะว่ากัน
เรื่องเรื่องโชว์
แบบไหนนะ
มันจะมีกั้นไว้แล้วเราก็เหมือนแบบจับกันแต่ไม่โดน
คือจริงๆอาจจะเป็นเป็นเป็นแบบพลาสติกใสแล้วทำเป็นกรอบเป็นเหมือนกรอบรูปหรือเป็นกระจกแล้วก็แล้วแต่แต่ว่าทุกอย่างแบบสัมผัสกันได้แต่ไม่เห็นกันอะไรเงี้ยคือก็เล่นเป็นรูปโชว์ก็ได้
อยากแทะ
เยี่ยงแต่ปางก่อน
เยี่ยมแต่หัก
แล้วแต่ลองไปคิดกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป่ะเรียบร้อย
เอ่อเป็นเป็นคีย์
อันนี้คือ
E flat นะครับบวก
เป็น
แปะ
บวกสี่
บวก บวกสี่ หาต่อลูกมา ใครว่างมาเลยมา First Love มา
อ่ะงั้นเราเลยแล้วกัน
First Love เพลงญี่ปุ่น อันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
สักเท่าไหร่นะ
เป็น A
A ค่ะ